คืออะไร
จะรอด กูไม่น่าจะรอด
สอดแนม สอดแนมยังไง
เดนเลนเลยว่าไงพี่พี่มามานี่มานี่มานี่พี่มาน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 ี่นี่
อ้าวเดี๋ยวก่อน
พี่
สอดแนม
เอาพี่มึงไปไหนแล้ววะ
อย่าทำน้องพี่
มาเอาพี่มา
สามารถแอบซ่อนได้ ซ่อนยังไง
เธอไป
อ๋อ
ติดอี ติดอี
หาปุ่ม R อยู่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอ้า ทำไม
อ้าวอ้าว อ้าว
ยังไม่ได้ยิงใครเลย
อะไรนี่
อะไรอะ
จบแบบงง
ในวันนี้มันก็มาถึงในวันของผม เฮ้ย ภารกิจปงภารกิจพร้อมอะไร สวัสดีพี่มาร์ค พี่มาร์คเป็นนกกระทุงผมมีอะไรฝาก
เอ๊ะพี่ตรงนั้นมันใช่ quest เหรอ
ใช่เนาะสงสัยเหรอมานี่มานี่มานี่มาคุยกันหน่อยมะ มานี่มาคุยกันหน่อยมะ
เฮ้ย เปิดไฟ
ฝากเอาไว้ในกายเธอ ลูกระเบิดอันเบลอ
สองวิวิวิ
เจอ ขาไก่ได้ปะ
สุขาไก่อะไร
ไอ้เหี้ยน่ากลัว ไม่เราอยากกินขาไก่เฉย
อุ้ย
ๆอุ้ยเซเลบตายไอ้เหี้ย เซเลบตายไอ้เหี้ยเซเลบตาย
ไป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 
แบงค์มึงเป็น
ไปไป
ไอ้แบงค์มึงเป็นมะเนี่ยไอ้แบงค์
พี่ป้างอ่ะ พี่ป้างทำ quest ตรงโคมไฟอ่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วป้างเป็นมือจอมทำลาย
อ้าว
โหวตเดี๋ยวนี้โหวต
โอดโอดโอดไอ้เหี้ย
พี่ป้าง
เดี๋ยวนี้
พี่ป้างทำ quest ตรงโคมไฟด้วยอ่ะมันไม่ใช่ quest ของห่าน
บอกเลยว่าป้างอ่ะตั้งแต่ต้นเกมมาวางระเบิดใส่พี่เปาแล้วเราอ่ะโดนพี่เปากินอยู่ในท้อง พี่เปาก็ระเบิดตายแล้ว
ไม่เนียนพี่ป้างไม่เนียน
ก็ไม่ได้กะจะเนียนไง ตอนแหลจะโดนคนเกลียดเยอะ
ปุ๊บ ป้างก็มาวางระเบิดใส่เราต่อ
เธอโยนให้ใครเธอ
ไปกดตุ่มแล้ว
เธอโยนให้ใคร
โยนให้แบงค์แล้วแบงค์ก็โยนให้พี่ดัน
แบงค์โยนให้พี่ดัน
เดี๋ยวอันนี้จริงไหม
อ้าว
ความโชคร้ายอยู่ที่พี่ดัน
ไม่ไหวแล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
แล้วกูต้องบดใครนะ บด
บ้างไง
พี่ป้างไง
เจอสงสัยใครอีกโฟม
ไม่นะป้า
สวัสดีพี่มาร์ค ขำว่ะ
ไอ้ป้างกำลังจะคิดไอ้ป้างมาวางระเบิดเลย
ชอบจังเลยจ้า สวัสดีครับพี่ดา
เอ้ย
กระจกสะอาดว่าไงครับพี่เปา ไม่จ้องหน้าผมอย่างนั้นนะผมขอโทษ
ใจเย็นนะพี่นะ
เปาผมขอโทษพี่เปาผมขอโทษนะผมขอโทษ
เออจะฆ่าก็ฆ่าเลย
ไม่ค่ะผมขอโทษเฮ้ยไปเร็ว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  ไปแก้เร็ว เอาอีไปแก้ด้วยกัน3คนดีจะได้ไม่มีใครตายมาแก้ด้วยกันนะ
มันไปทางไหน
ตามมาตามมาตามมา
นี่
ไม่ใช่พี่ <laughs> กลับมาทางนี้พี่
ไปทาง
เดี๋ยวเราจะแพ้แล้วพี่
โอเคลำโพงดังๆ
ไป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 แก้ไปแก้ไปแก้แก้ไง เร็ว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 
มันต้องหาอาหารปะ
เสร็จแล้วเสร็จยังเสร็จยังอาหารอาหารเจออาหารยัง อาหารอาหารอาหารอยู่ไหนอาหาร อาหารอาหาร อาหารอยู่ไหน หลุมไปที่นี่แล้วอาหารอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย อาหารล่ะ อ้าวอาหารอยู่ไหน อ้าว อาหารอยู่ไหน อาหารอยู่ไหน
ดีแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้วพี่นัทต้อง
อะไรอ่ะ
เดินตาม
ผมกำลังจะเอาพี่เปาอยู่กับพี่ดันในท้องผม
มันอมพี่ยาวเลย
พี่เปาเป็น
ดีแล้วโดนอย่างเกลือเลย
เอามันแก้ไงอ่ะไม่หนุกเลยอ่ะอะไรอ่ะมายืนชนะอย่างเงี้ย